บาล นะเพื่อการสื่อสาร ชัดเจนนะครับสัญญาณไม่ติดอีกนะครับไอ้ทุกคนพิมพ์ยาวเลยนะพิมพ์ธกส ออมสินรัฐบาลให้อาจารย์หน่อยนะเพื่อจะได้รู้ว่าคอมเมนต์มันขึ้นนะ สิได้บ่มีปัญหานะ เพราะว่า ต้นทางคืออาจารย์เองนะครับทุกคนก็ไม่เห็นเพราะว่ามันสะดุดมันค้างนะถ้าพิมพ์มาก็เราก็จะโอ้เขาเห็นที่เราพูดไป นะครับแต่ทุกคนได้ยิน นะครับนะเพราะนั้นอาจารย์พูดอะไรก็ช่วยตอบสนองด้วยนะครับทุกคนนะช่วยมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์มันก็จะไม่พลาดนะเวลาอาจารย์ไลฟ์นะหรือลงแนวทางมัน แจ้งเตือนทันทีนะครับช่วยพิมพ์ธกสออมสินรัฐบาล พิมพ์นะครับคนละเม้นพอ นะหลายๆคนนะช่วยช่วยกัน ขนาดอาจารย์บอกอยู่กวนจะมาถึงอาจารย์อยู่ประมาณสองนาทีนะครับในเครื่องที่ไลฟ์ นะเพราะนั้นก็ต้องดูสองเครื่องประกอบบางทีมันก็ ไม่โชว์นะครับ ทุกคนนะ เพื่อการสื่อสารเข้าใจตรงกันนะครับมันจะได้ยาวๆเลยนะครับใครได้ยินนะครับใครได้ยิน นะพิมพ์ธกสออมสินนะครับธกสออกทุกวันที่สิบหกนะครับอย่าช้าเด้อพี่น้องเพราะว่า มันออกเช้า นะประมาณสิบโมงกว่า ช่วงเช้าๆเนี่ย แปดเก้าโมงเขาก็ประมาณเก้าโมงเช้าเขาก็ไม่รับแล้วนะครับ โอเคเห็นขึ้นมาแล้วเพิ่งจะเริ่มขึ้นมาใช้เวลาอยู่พอสมควร นะครับโอเคคุณจิ คุณจิตปราณีหรือเปล่าเนาะภาษาอังกฤษนะขึ้นมาโอเคขึ้นมาคุณประนอม นะครับอ่ะเห็นแล้วนะครับ จะได้สื่อสารอ่ะครับออมสินเอ่อไม่ใช่เอาธกสก่อนนะครับธกสธกสนะ ของวันที่สิบหก นะครับวิ่งรูดสี่เน้นที่สี่สอง สี่สามนะครับห้าสี่สองและห้าสี่สาม นะครับอาจารย์ให้ สี่หางนะครับบนล่างประมาณนี้ นะครับเน้นเน้นก็คือตัวเลขท้ายเลขสามตัว สี่สองและสี่สามนะครับตัวเน้น ธกสได้พี่น้องธกส นะ โอเคนะครับ เพราะอาจารย์จะลงในวันหวยออกในเพจแต่ว่าใครอยู่ในเฟซส่วนตัวของอาจารย์น่าจะเห็นเพราะอาจารย์ลงให้ไป แล้วล่ะนะครับ ในเฟซส่วนตัวลงให้ไปแล้วนะครับน่าจะเห็นกันอยู่ เห็นก่อนเพื่อน นะครับลงไปเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนเช้าก่อนหวยออกสามวัน ในเพจก็ประมาณก่อน หวยออกหนึ่งวัน นะครับ ออมสินนะครับ มัน ตามนี้นะครับวิ่งรูดศูนย์นะครับเน้นที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับเก้าศูนย์เจ็ดและหกศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับตัวเจาะเน้นที่ ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปด โอเคต่อไปรัฐบาลนะครับ รัฐบาลนะครับอ่าเดี๋ยวทบทวนเลขวิ่งเงินล้านเนาะทุกคนก็จะถามเอาจากเอาไปวิ่งนะครับ นะอาจารย์ไลฟ์ให้ตั้งแต่แรกๆนะจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วเนาะใครจำได้ เอฟ ซี ขอตัวเด่นพิมพ์ตัวเด่นให้อาจารย์รู้เนาะชื่นใจหน่อย จะได้รู้เนาะเดี๋ยวจะ อธิบาย พอตัวเด่นเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะให้เลขธูปตามไปขยายด้วยชุดเต็ม ว่าอาจารย์จัดตัวไหนมากที่สุดนะ นะครับอ่ะตัวเต็ม อย่าง เข้ายังไงคือยังไง คุณพินอรพินแปลว่าอะไร บ่เข้าใจเจ้าอีหยัง อาจารย์ให้แนวทางโอเค คุณยิ่งรัก คุณจูน แม่น้องมีนา อาจารย์ให้ตัวเด่น นะครับมันมันแม่นบ่ล่ะ บางคนทั้งแปดทั้งเก้าบางคนทั้งเก้าทั้งแปดนะอาจารย์ให้เก้าขึ้นก่อนไม่ใช่ ถ้าเก้านี่หมายความว่าตัวขึ้นก่อนก็คือเป็นบนเด้อ <laughs> อ่ะ อาจจะจำผิดไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะเลขเด่นที่อาจารย์ให้ หรือว่าหลงลบออกแล้วเนาะนี่เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะลงลบออกแล้วเนี่ยทุกคน จะขอดูในเครื่องก่อนนะครับเลขเด่น ของวันที่สิบหกนะครับก็คือตัวแปดและเก้า ถ้าอาจารย์ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวบางคนอาจไม่รู้หรอกนะต้องฟังจากปากนะครับตัวขึ้นก่อนคือเป็นบนเด้อพี่น้องนะเป็นบน นะเด่นแปดและเก้านะครับ ซึ่งมันชน กับเลขธูปเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะดูเลขธูปต่อนะครับเลขธูป นะครับอาจารย์ไปแก้บนคราวที่แล้วเนาะเลขธูปอาจารย์ก็ส่งทั้งห้องไลน์แล้วก็ ลงให้มันเป็นตัวนี้นะครับผลที่ออกก็หกหนึ่งเต็มๆนะครับนะก็ไปการแก้บนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ขอต่อจากหลวงปู่สวงที่วัดไผ่พัฒนาคือตัวนี้นะครับทุกคนมันมีใน ชุด เลขวิ่ง นะครับคือตัวนี้นะอาจจะไม่บอกเอาเด้อเบิ่งเอาพี่น้องแล้วแต่สายตาแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลจะมองเห็นเป็นเลขอะไร นะครับอืม นะเดี๋ยวจะเทียบให้ให้เข้าใจทีละ step step ระหว่างเลขวิ่งที่ให้ไปให้ไปก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้ มันมาทีหลังมันมาชนไหมพี่น้อง และยังไม่พอมันมาชนกับชุดเต็มใบฟ้านะจะได้หูเพราะว่าอาจารย์ให้ไปก่อนเฮาสิมาแก้ให้เป็นสามตัวคือเพิ่นก็บ่ได้ นะเพราะว่า เราให้ไปก่อนเนาะให้เลขไปก่อนแล้วเพิ่งไปแก้บนและถ้ามันชนถึงจะจัด ในการ ไปแก้บนมันชนกับเลขชุดสามตัวนะครับตัวเน้นของอาจารย์เบิ่งเอาพี่น้อง นะในหลักเก้า นะครับ อันนี้คือชุดเต็มนะ นะครับชุดเต็มอาจารย์ก็จัดในแถวบนของที่มีเก้าไปทุกตัว และในเลขธูปนั่นแหละพี่น้องคือมักเลขธูป นะเดิมทีตอนยังไม่ไปแก้บนอาจารย์เล่นลอตเตอรี่อยู่สี่ตัว ฟังเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ยังไม่ยังไม่ไปแก้บนน่ะนะเขามาขายลอตเตอรี่ตั้งแต่วันที่ห้าเนาะ นะครับวันที่ห้า วันอาจารย์ไปแก้บนมันวันที่ที่อะไรนะวันเพราะว่าเป็นวัน วันเสาร์ไหม วันที่ห้า เดี๋ยวใคร วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์มันวันที่เท่าไหร่ทุกคน วันเสาร์ที่แล้วไหม มันรีบมาชนเดี๋ยวขอดูปฏิทินก่อน วันวันเสาร์วันที่เจ็ดเนาะ วันเสาร์เนี่ยที่วันที่เจ็ด เพราะวันที่ห้าเขามาขายลอตเตอรี่อาจารย์จัดไปอยู่ หลักแปดมีแปดสี่แปดห้า หลักเก้าเก้าสี่เก้าห้าอาจารย์จัด สี่หางทีนี้พอไปแก้บนปั๊บนะครับมันมาชนในตัวนี้อาจารย์ก็เอาอันนี้งวดที่แล้วเนาะ อาจารย์ก็เลยมาเน้นตัวนี้นะครับตัวตัว เก้าสี่นี่แหละ <laughs> อ่านะครับอ่าเก้าสี่เก็บมาจากศรีสะเกษถ้าได้ตัวนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบใบ ห้าสิบหกสิบใบแล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดเก้า เพิ่มขึ้นมาอีก ประมาณนี้นะลอตเตอรี่นะพี่น้อง เดี๋ยวยังไม่ได้ให้ดูหรอกเพราะมันเยอะ ยังเอาตะพึดตะพืออยู่ <laughs> เออยังเอาตะพึดตะพืออยู่เนี่ย แม่นมดเนี่ย ลงท้ายด้วยตัวนี้เอามดนะครับแผงไหนเอาเกลี้ยง นะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันก่อนเดี๋ยวก็จะมา ถ่ายให้ดูมันถ่ายบ่ได้มันหลายหดเดี๋ยวสิมาไล่ ตอนหวยออกให้เบิ่ง นะถ่ายก็บ่ ตกเฟรมอ่ะเพราะมันเยอะเกินนะครับนะเพราะนั้นนี่คือตัวที่ชอบที่มันชนกับ อีกอย่างมันตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์อีกเด้ต้นเจ็ดเก้าเนาะเลขทะเบียนรถแปดเจ็ดเก้า นะครับแปดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด นะ วันจันทร์น่าจะเป็นวันหวยออกแล้วเนี่ยทีเนี้ยนะเดี๋ยวรอดูหน้าเพจนะครับก็จะไม่ได้อธิบายความเดี๋ยวจะเป็นลงดูให้อย่าไปรอนะครับสำหรับหวยลาวนะมีมีอันแน่นอนเด้อพี่น้องนะเป็นงวดที่สี่ติดนะครับงวดที่สี่ติด นะว่าจะมาไหมงวดที่สี่เนี่ย <laughs> นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก็มีเข้ามีหลุด เป็นของธรรมดานะครับโปรดใช้วิจารณญาณเนาะนะก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ร่วมทำบุญด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส พัทนะครับนี่อ่าตัวนี้นะมาแรงคือชุดแก้ฝ้าหน้าใสนี่แหละเป็นเซรั่มแก้ฝ้าและก็ครีมแก้ฝ้า นะตามที่อาจารย์บอกน้องได้ทำบุญกับอาจารย์นะครับเพราะนั้นก็ฝากเด้อพี่น้อง นะ นะ ร่วมหยอดกระปุกบุญสร้าง ศาลาการเปรียญด้วยกันนะครับนะ มีโชคมีลาภมันก็บ่เป็นเงินของเฮาดอกพี่น้องนะ นะ นะชีวิตก็เหมือนกันนะเรารู้แต่วันเกิดวันไปก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมีแต่ความดีเท่านั้นนะมีแต่ผลบุญเท่านั้นที่จะส่งจะเสริมให้เรา นะครับให้อยู่ดีกินดีในภพนี้และก็ภพหน้านะ